Pha Kwan Channel.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพาฝัน Channel นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวเรื่อง ดอกเยนบิร่าค่ะ ดอกเยนบิร่าปลูกเอาไว้ประจำบ้านออกดอกมาแต่ละครั้ง มันน่าชื่นชมมากเลยนะคะ เพราะเขาเป็นไม้ที่เลี้ยงยากค่ะ การรู้ใจของเขาว่าเขาชอบอะไรนั้นยากมาก คลิปเยนบิร่าเนี่ยขวัญเพิ่งจะลงไปเมื่อไม่นานแต่ ตอนนี้มันเริ่มออกดอกให้เห็น ก็เลยอยากจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ ว่าในการเลี้ยงของเรานั้น ไม่ยากเขาสามารถออกดอกให้เราชมได้ ถ้าเราเข้าใจเขาค่ะ ต้นเยบิร่า บางคนก็จะเอาไปตั้งตากแดด คิดว่าเขานั้นชอบแดด ซึ่งขวัญก็เคยทำมาแล้ว ใบเขาจะไหม้ แล้วก็นานไปเขาก็จะตายไปเองเลยค่ะ ขวัญก็เลยคิดว่าถ้าใบไหม้แบบนี้เราควรจะยกเอามาตั้งไว้โคนต้นไม้ดีกว่าไหม ลองดูกันค่ะ ปรากฏว่า เขามีใบที่สวยขึ้นมาเลยค่ะ แตกหน่อออกมาเพิ่มขึ้นทำให้เรารู้ว่าต้นเยบิร่านั้นไม่ชอบแดดจัดค่ะ เขาชอบร่มรำไร ชอบการเลี้ยงดูแบบว่า อากาศเย็นนิดๆค่ะ รดน้ำให้เขาวันละครั้ง ใส่ปุ๋ยให้เขาบ้าง เขาจะสามารถออกดอกให้เราเห็นได้ ซึ่งขวัญก็เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบดอกเยนบิร่า แล้วอยากจะปลูกเอาไว้ค่ะ สะสมเขาไว้หลายๆสี แต่ก็ตายไปไม่ใช่น้อย เพราะว่าเราไม่เข้าใจเขา แต่ตอนนี้กำลังจะแตกหน่อต่อกิ่ง ซึ่งเราเอามาขยายพันธุ์ได้ค่ะ ขุดหน่อเขาขึ้นมาค่ะ แล้วขยายกระถางต่อไป ไม่ยากเลยค่ะ แค่เรารู้ว่าเขาชอบน้ำ ชอบแดดที่ไม่ร้อนจัดค่ะ เยนบิล่าก็จะออกดอกให้เราได้ชื่นชม แบบง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ขวัญก็มา รีวิวให้เพื่อนๆให้รู้ใจว่าเยนบิล่าควรเลี้ยงอย่างไร ตรงกับใจของเขาค่ะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ขวัญด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ